อะไร นี่ดู ดู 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 โอ้โห นี่นะคะ เขาเรียกว่าปลาปิ้งค่ะ ปลาปิ้ง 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 ภาษาไทยอ่ะ เขาคือปลาสมุนไพรนี่แหละค่ะ แต่ที่นี่เขาบอกว่าปลาปิ้งแจ่ว
ปลาห่อแจ่ว
ปลาอะไรนะ
ปลาห่อแจ่ว
ปลาห่อแจ่ว โอ้ เขาก็มีสมุนไพร เลิศ เนี่ย ข้างในเห็นไหม คุณแม่ไม่รู้จักซื้อกิน
เลิศ
ว้าย ดูสิ นี่ดูคุณแม่ตอนเช้าตื่นมาตี 4 มาสำรวจทรัพยากรธรรมชาติแถวนี้ <laughs> ว่ามีอะไรกินมั่ง เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ถามเขาว่าในเนี้ยมันมีอะไรมั่ง มีใบหมากหูด อะไรวะใบหมากหูด ใบหมากหูดคืออะไรวะ ก็เลย เอ้า ก็คุณแม่บอกว่า ก็ใบมะกรูดไง <laughs> อ๋อ เออ ใช่ ใบมะกรูดนะ คือใบมะกรูด มาซิมเบิ่ง นี่ตัวปลา เนี่ยตัวปลา นี่ อันนี้คือปลาอะไรนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่ที่นี่เขาไม่เรียกว่าปลานิลเด้อ เขาเรียกปลาอะไรวะ แต่ที่แน่ๆ นะคะ อันเนี้ยมันไม่ใช่ขนม มันไม่ใช่ปาเต๊ะ แต่ปาเต๊ะมันจะเป็นอันอย่างเงี้ย แล้วยาวเป็นอย่างนี้เลยนะ ยาวเป็นศอกอย่างเงี้ย ยาวมาเลยอย่างเงี้ย โอ้ย นั่นนะคือแซ่บแซ่บ ทีแรกก็กินไม่เป็นหรอกค่ะ แม่เนี่ย แม่บุญธรรมที่นี่ บังเอิญ <coughs> หนูพิมพ์อะเป็นเด็กดีไง <laughs> แม่ก็เลยรัก แม่ไปที่ไหนก็มีแต่แม่นั่นแหละ ผ่านบ้านนี้ก็มีแต่แม่ เอาจริงๆ เขาถามหา ไม่ไปหาเนี่ย เขาถามว่า อีพิมพ์อะ มันตายแล้วติ <laughs> มันเงียบคือแท้ มันเงียบแท้ ฟังภาษาลาวบางทีไม่ออกมั่ง ไม่ออกมั่งเด้อ แต่อันนี้นะ อยากจะรู้บ่ว่าข้างในมันมีอีหยังนี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหมเบอร์ แต่มันเป็นหมูไงฮะ บังเอิญเขาทานมังสาหารเป็นอาหารนะคะ แล้วเราจะทานมังสาหมูเป็นอาหาร
เลิศมาก เลิศมาก
ใครอยู่ใครอยู่ แปลว่าอะไรกันไม่รู้ใครอยู่ อันนี้ปลามันสุกหรือยังอะ
ปลาถุง
อาหารเช้าเราเกลียดกับกล้อง อันนี้ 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 อันนี้อะไรวะ
ลาบปลา
อ๋อลาบปลา
นี่แจ่วอะไรไม่รู้
กินลาบปลากินลาบปลา
แจ่วบอง
ทำไมมันบองดำอย่างนั้นน่ะ
บองโบราณน่ะ
ทำไมมันบองดำซะขนาดนั้นน่ะ คืออย่างอะ
บองโบราณน่ะ
ทำไมเขาใส่อะไรวะเนี่ยทำไมมันขมๆวะ อันนี้บ่แซ่บ ไม่แซ่บ คือมันไม่อร่อยอ่ะ เมื่อกี้แจกกันไปเท่าไหร่นะ แต่เขาคงจะกินเนี่ยข้างนี้มันคงอาจจะอร่อยแต่ตรงนี้เขามันรู้สึกว่า เจอไอ้นี่ขมไอ้แตงกวาขมเข้าไป <laughs> มันก็เลยขม ซิมเบิง ปลาเจียวปลา เอออร่อยว่ะ หืม
อร่อยยัง อร่อยอ่ะนี่
สังเกตนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูพิมพ์ตาโตอ่ะนั่นคือความอร่อยมาก จริงๆอร่อย อร่อยอ่ะ เสื้อนมก็ไม่ใส่เสื้อในก็ไม่สม <laughs> เดินตลาดโอเคนะคะขอมารับประทานอาหารก่อนค่ะแล้วก็เจอกันนะคะอัปเดตนะคะสวัสดีค่ะ